สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีในช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ ในเช้านี้ผมจะพาทุกคนมาดู ต้นทุเรียนที่ ไร่ลุงศรีนะครับ แคมปิ้งที่ ลุงศรีได้ปลูกไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ออกหมากออกผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้กินนะครับ ในไร่ลุงศรีนี้ก็จะปลูกต้นทุเรียนนะครับ ไว้เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพามาดู ต้นทุเรียนที่ ได้กินนะครับ หลังจากที่ปลูกแล้ว นะครับ ต้นนี้ครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือออกดอกนะครับ แล้วก็มี2ลูกนะครับ ที่กำลังจะโตนะครับ เป็นลูกเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ลุงศรีแกปลูกเองนะครับ นี่ครับ มี2ลูกครับ ที่กำลังจะโตนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุประมาณ เกือบ10ปีนะครับ ประมาณ 7-8 ปีนะครับ ต้นเนี้ย ก็ได้กินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับ เมื่อคืนสอบถามลุงศรี เกี่ยวกับการปลูกต้นทุเรียนนะครับ ลุงศรีบอกว่า ต้นทุเรียนนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับ แต่ว่าการดูแลรักษานี่ครับ ค่อนข้างที่จะยากหน่อย นะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นเล็กนะครับ ที่กำลังจะโต ลุงศรีก็ ปลูกไว้เยอะนะครับ คือบริเวณเดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นสวน ฝรั่งกิมจูนะครับ แต่ตอนนี้ลุงศรีปรับเปลี่ยนมาเป็น สวนทุเรียนนะครับ แล้วก็เป็นที่แคมป์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ในการปลูกลุงศรีบอกว่า ไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรรองพื้นนะครับ ใช้แค่ ใบไผ่นะครับ ไผ่ลวกเราเนี่ยครับ รองพื้นขุดหลุมให้กว้างๆหน่อยครับนี่ครับ ประมาณเนี้ย อันนี้คือบริเวณหลุมนะครับ ขุดให้กว้างๆ เพราะว่าเวลา ราก เขาเดิน เขาจะได้เดินสะดวกนะครับ เพราะว่ารากเขายังอ่อนอยู่ แล้วก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ย อะไรเลยครับรองพื้นเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเป็นปุ๋ยคอกครับ หรือปุ๋ยมูลสัตว์เนี้ยมันจะมีเชื้อราเพราะว่าต้นทุเรียนค่อนข้างที่จะ ไม่ถูกกับเชื้อรานะครับ เพราะว่าถ้าเชื้อราขึ้นก็คือโอกาสที่จะตายง่ายนะครับ ก็คือเอา ใบไผ่ลวกนะครับรองพื้นแล้วก็ผสมกับดินนะครับ แล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ ส่วนการให้น้ำนะครับ ก็ให้น้ำ ให้ ชุ่มชื้นพอสมควรนะครับ แต่ไม่ต้องให้น้ำขังมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ต้นรากจะเน่านะครับ นะครับ ลุงศรีบอกว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าก็จะ มีทุเรียนให้กับนักท่องเที่ยวได้กิน เวลานักท่องเที่ยวเดินทางมาแคมป์ ที่ไร่ลุงศรีกลางเต็นท์เนี่ยครับ อายุ ของการปลูกทุเรียนนะครับ ก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา การบำรุงของเรา ถ้าเราดูแลดี ต้นก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ราวๆประมาณ 7 ปีครับ ถึงจะได้กินผล นะครับ ต้นนี้ก็ได้กินแล้ว ส่วนนี้ก็เป็น ผลผลิต ล็อตใหม่นะครับ ลูกใหม่ที่กำลังจะ ได้กินนะครับ มี2ลูกนะครับที่กำลังจะโต อันนี้ก็เป็น ดอกเล็กๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับในเช้านี้ก็จะพาทุกคนมาดู ต้นทุเรียนที่ไร่ลุงศรีกลางเต็นท์นะครับ ได้ปลูกไว้ นี่ครับ สุดยอดครับ นะครับลุงศรีก็อยู่ตรงนั้นนะครับ กำลังคุยกับนักท่องเที่ยวอยู่ ก็พาทุกคนมาดู ไร่ลุงศรีที่ ได้ลงต้นทุเรียนไว้แล้วก็ได้เก็บ ผลผลิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในช่วงเช้านี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ